สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนมื้อนี้ป้าอ้อยจะนึ่งปลา นี่เด้อจ้ะนึ่งปลา เชฟอ้วนเป็นคนทำนะจ๊ะ กลับมาก็มาทำกับข้าวให้ FC ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ นึ่งปลากดจ้ะ นึ่งปลากดว่า ห้องป้าอ้อยก็หกหน่อยจังหน่อยเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้เก็บหยังเลย เครื่องปรุงก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ขมิ้นเนาะค่ะเนาะ กระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม ขมิ้นเนาะจ้ะ หมัก ให้มันหอม นึ่งปลา <laughs> ยิ้ม นึ่งปลาอบสมุนไพร <laughs> ยิ้มละเด้อจ้ะ เชฟอ้วนป้าอ้อย ได้ฉายาใหม่ เชฟอ้วนนะจ๊ะ อ้วนปุ๊กปุ้ย
ใส่เยอะผงชูรส
ใส่เยอะ อร่อยเยอะ
อย่าไปใส่เยอะ
<laughs> อย่าไปใส่เยอะ
จานนี้
ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ นี่จ้ะ มักคือกันกับป้าอ้อยเฮ็ดให้ FC เบิ่งเลยค่ะ แซ่บ นึ่งปลากดว่าปลากดมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ป้าอ้อยยังบ่ทันได้หุงข้าว ล้างหม้อข้าวไว้แล้วแต่ยังบ่หุง แล้วก็ใส่ซอสภูเขาลงไป ขาดเลยนะ เกลือใส่ยัง ใส่น้ำปลาร้า
ใส่ปลาร้านิดนึง
เขย่าก่อน เขย่าก่อนดื่ม <laughs> เขย่าก่อนดื่ม วิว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 วับ เชฟเชฟเชฟ เก่งเก่งเก่ง รับรองอร่อย ป้าอ้อยก็จะมักไว้แล้วจะออกไปซื้อผักอยู่โลตัสเนาะจ้ะเนาะ พอดีว่าตลาดมันผักกะหล่ำบ่มี มีแต่บวบ ก็เลยจะไปเบิ่งอยู่ในโลตัสเอา จะไปดูผักนะจ๊ะ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว หมักทิ้งไว้แล้วไปดู ผัก เสร็จแล้วค่ะ หน้าที่เรา หมักปลาให้ป้าอ้อย เบิ่งใกล้ๆ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า
ในตู้เย็น
หน้าเชฟอ้วน เพิ่นเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ นี่มาเบิ่งของป้าอ้อยบาดนี้ ป้าอ้อยได้ต้มเมื่อคืนนี้ นี่ <laughs> พี่น้องจ้าของแซ่บเลยเด้นี่ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยไปซื้อผัก จักคราวก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็มาเบิ่งตอนนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อึ่งนี้ป้าอ้อยก็จะเอามาฉีกเป็นชิ้นๆเหมือนฉีกไก่อะค่ะ แล้วก็จะเอามาซัวคือซัวไก่เนาะค่ะเนาะ ใส่พริกป่นข้าวคั่วหัวหอมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งขั้นตอนการนึ่งเนาะจ้ะ พอแล้วไม่ต้องลองเยอะขนาดนั้น เชฟ
จะได้ไม่คาว
จะได้ไม่คาว คาวเดียวหมดแค่นั้นแหละ ก็เอาผักลงไปนะจ๊ะ ลงไปรองปลา เอาเชฟอ้วน เฮ็ดหยังกะแซ่บจ้ะ เชฟอ้วน แซ่บเบิดจนน้ำหนักป้าอ้อยขึ้น <laughs> ได้หาแนวมา อันนี้ด่วนเนาะจ้ะ เดี๋ยวผักกะยุบเนาะจ้ะ ใส่ผักกาดขาวแล้วก็เห็ดเข็มทอง อะไรคะ
ถุงเนี่ย เอาเลย
น้อยๆ เชื่อหนู หนูนึ่งประจำ ใส่ปลาลงไป มุมบ่ได้เลยเนาะ <laughs> มุมป้าอ้อยมีแต่หม้องหกๆ ใส่ปลาลงไป เชฟอ้วน แต่แซ่บเนาะ แซ่บอีหลีแหละแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บแท้แซ่บว่าซูมให้ดูชัดๆกัน เนาะน่าจะเนาะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดเข็มทองเนาะค่ะ เห็ดเดี๋ยวมันก็ยุบเนาะจ้ะ เชฟอ้วนเอาขึ้นละขึ้น ฝาใส่นะจ๊ะ แล้วก็ปิดฝา นี่ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็ ปิดคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ โอ้ เสียงเผ็ด นี่จ้าขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนึ่งปลาเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า เชฟอ้วนเป็นคนหมักเองลงมือเองเลยนะคะ มาเบิ่งตอนเพิ่นตำน้ำจิ้มเนาะจ้ะเนาะ ปิดฝาไว้ <laughs> เชฟอ้วนตำแจ่วจ้า ดังดัง ใส่หอมแดงกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ หอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกผงจ้ะ พริกป่นนะเนาะจ้ะ บ้านป้าอ้อยเอิ้นพริกผง มันดึกแล้วเนาะค่ะเนาะย้านเขาเจ้า ว่า <laughs> จะตำยากแนวผ้าห่วงมันก็เสียงดังปุ้งปุ้ง แจ่วทางสุรินทร์ ป้าอ้อยลองทำคือเพิ่นแล้วล่ะ แต่เฮ็ดบ่แซ่บคือเพิ่นเฮ็ด มันหอมเลยจ้ะ ใส่กระเทียมกับหอมแดงกับพริกผงลงไป บ่ใส่มะนาว ใช่ไหม น้ำจิ้มเพิ่นบ่ใส่มะนาวด้วยจ้ะ ใส่แค่น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรสแค่นั้น หัวเข่า หัวเข่าเละหมด <laughs> เกรงใจห้องข้างล่างเนาะจ้ะ ย้านเขาเจ้าว่า ป้าอ้อยได้มายืนถ่ายอยู่ในห้องน้ำ <laughs> พื้นที่มันแคบ เจ็บแล้วมั้งหัวเข่าอ่ะ ไม่ต้องเอาละเอียดก็ได้ เอาออกจากครกเนาะจ้ะ ตำบ่ค่อยละเอียดหรอก เพราะว่ามันอันนี้ เอาพอบุบๆก็แซ่บแล้วจ้ะ <laughs> หอมปลาร้า ใส่ปลาร้าลงไป ของแซ่บ ปลาร้าปลากระดีเนาะจ้ะ จะหมดแล้วล่ะ เผื่อพรุ่งนี้นำด้วยนี่แจ่ว เต็มถ้วยเลย เชฟอ้วนเอาน้ำซุป น้ำนึ่งปลานะคะ พวกน้ำปลาเขามันจะหยดลงไปข้างล่าง มันจะนัวนะจ๊ะ มันจะนัว มันจะแซ่บ เราก็เอาน้ำต้มนั้นมาปรุงแจ่วนำจ้ะ ตักใส่ครกที่มีพริกกันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็นี่ เทลงเลยเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็มาปรุงเนาะ ใส่ชูรสลงไปเนาะจ้ะ
การมือเอี้ยวหรือการตบบ่า
ใส่แค่ชูรส
หัวหน้าพรรค
เพราะว่า
ทำใช่ไหมครับ
ไม่ใส่น้ำปลาหรอ ใส่ไหม
นะครับว่า
ไม่ใส่เนาะจ้ะ เพราะว่าน้ำซุปน้ำต้มมันก็เค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวเฮาชิมเบิ่งก่อน ถ้ามันบ่อันนี้ เฮาก็จั่งใส่เนาะจ้ะ น้ำปลาร้าเฮาก็ใส่หลายแล้วเนาะค่ะ
อะไรต่างๆ แล้วก็ ดูแม้กระทั่งเมื่อย้อนไปในช่วงดีเบตการหาเสียงการยิ้มการหันไปโค้งไม่ใช่โค้งไม่หันไปรอบๆเนี่ยโบกไม้โบกมือเนี่ย
<laughs> เติมน้ำซุปอีกเนาะจ้ะ
รูปแบบของ character ผู้นำแบบตะวันตกนะครับมาใช้หรืออาจจะตัวเองอาจจะประทับใจหรือซึมซับหรือเรียนรู้ตัวอาจจะเป็นธรรมชาติคุณพิธาแบบนี้ก็ได้นะครับ
แต่ลักษณะเหมือนจริงๆอ่ะจังหวะนี้แหละค่ะถ้าทีมงานตั้งต้นได้ตั้งแต่ตีออกประตู เพราะว่าโซเชียลเองหรือว่าสื่อมวลชนเองก็จับตามองท่าทีของคุณพิธาที่พร้อมจะเป็นนายกเห็นไหมคะพร้อมจะเป็นผู้นำประเทศแสดงออกกิริยาท่าทางแบบนี้แสดงถึงความมั่นใจในการที่
<laughs> เติมน้ำปลาร้า แซ่บ
เนี่ยมั่นใจว่าจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนหรือเปล่า
กลมกล่อม
คืออาจจะด้วยเรื่องความเชื่อมั่นนะครับในลักษณะส่วนตัวแล้วก็เสียงกระแสความนิยมมามากมายขนาดนี้
<laughs>
ไม่มีประเด็นอะไรครับที่จะต้องมาปริวิตกหรือแสดงความกังวลให้คนรู้สึกว่า
อร่อยแล้ว
แต่มีเรื่องราวต่างๆที่กำลังครับว่าเราไม่เห็นภาพนี้คุณเก๋คุณโจ๊กอินเดียได้ถามเรื่องสกูเดียวเราไม่เห็นภาพตรงนี้มานานแล้วหลายปีแล้วนะครับว่าแฟนคลับ
ทีนี้เราก็แบ่งใส่ถ้วยน้อยเนาะจ้ะ
ต่อไปถ้าเล่นเกมนั้นดังนั้นภาพตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณหมอชลน่านก็แถลงแล้วคุณแพทองธารก็แถลงแล้วและยิ่งไปกว่านั้นคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็เรียกร้องนะครับว่าให้ทุกพรรคการเมืองเนี่ยโหวตรับหลักการให้รับรองว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีไปก่อน
โอเค ถ้วยใหญ่เราก็เก็บไว้เนาะจ้ะ
ให้ใจให้พื้นที่ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ถึงความหวาดระแวงไปได้พอสมควร
เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเก็บ เสร็จแล้วใช่ไหม จ้ะ นี่ เบิ่งอีกรอบ เปิดผอบพบนางโนรา <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดติดตามป้าอ้อยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า รัก FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ